อ่ะครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะมาดู สูตร สอง ตัวบน สิบห้า ชุดกันรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ มา เก้าศูนย์ นี่สูตรนี้สูตรนี้หลุดนะครับแต่ว่า แต่สูตรนี้ อ่ะ สองสูตรนี้เข้ามาล่าง ตรงสองงวดแล้วนะเลยเอามาลงอีกเผื่อใครจับลอตเตอรี่ได้ล่างด้วยนะเออ งวดนี้ที่ออก <coughs> วันนี้ที่ออกอะไร ออกหกสามนี่หกสามมาหกสาม แล้วก็มาเฮ้ยตำแหน่งใกล้เคียงกันมากเลยนะครับหกสามแล้วก็มาหนึ่ง หนึ่งสี่ล่าสุดนะครับเข้ามาที่หนึ่งสี่ล่างเนาะ อืมตัวนี้ หนึ่งสี่ แอดมือสั่นและหนาวนะครับ หนึ่งสี่ล่างตรงเลยอ่ะ บนเข้ามาที่สูตรเดียวนะครับเก้าศูนย์นี่สูตรนี้ เอ่อ งวดเมื่อกี้เก้ากับศูนย์หนึ่งนี่ก็เด่นมาเลยนะแต่ว่าเก้าดันไปติดดับของแอดเรียบร้อยครับดับสนิท <laughs> เออ เนี่ยมาหนึ่งสี่ล่างสองงวดซ้อนนะลองดูว่างวดนี้เขาจะมาหรือเปล่า <coughs> อ่ะก็ชุดสองตัวจับได้เนาะก็มาล่างอีกแล้วนะครับซึ่งมันก็อยู่ในชุดเด่นที่ผมให้แล้วนะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกชุดนี้นะ เออ แรกๆผมมองหนึ่งสี่กับศูนย์สี่เยอะที่สุดแล้ว พอชุดสรุปไปชอบศูนย์สี่เพราะว่าคิดว่าศูนย์จะมาบนแน่ๆนะเออมาจริงๆนะ มาเก้าศูนย์ อ่ะ รอบนี้เรามาดูสูตร สูตรนี้ นะวันศุกร์นะตรงกับวันศุกร์ก็เป็น สัญจรนะครับสัญจรที่โคราชนะครับก็เลขเด่นโคราชอ่ามีอะไร อ่าเดี๋ยวแอดจะนำมาเสนอให้ก็แล้วกันเนาะทั้งอายุทั้งรถ ทะเบียนรถอะไรประมาณนี้แหละก็ไม่แน่อาจจะออก สัญจร อ้าวมาดูชุดสองตัวกันก่อนนะครับรอบนี้ จะมาบนล่างไหม <laughs> หรือเขาจะ สูตรตัวนี้จะหลุดอีกที่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าจะหลุดบนมาลงล่างเหมือนเดิมอ่ะก็ไม่แน่ อ้าวรอบนี้หลักร้อยสูตรแรกนะครับหลักสิบนะชอบเดินนะอ้าวเดินมาหลักสิบเนี่ย เดินมาหลักสิบงวดที่ผ่านมาก็สิบเลยนะ นี่ศูนย์สองสี่หกห้าหนึ่ง อ่าสิบมันตรงตรงล่างตรงด้วยแล้วก็เก้าเนี่ยเก้ามาหลักสิบนะสูตรนี้ถ้าได้ศูนย์เราก็จะได้เก้าศูนย์ตรงนะไม่มีมีหนึ่ง เป็นเก้าหลักสิบอ่ะแถมศูนย์มาโอ้โหมาอยู่สูตรเดียวกันนี่แหละ รอบนี้ได้ตัวเดิมนะครับเก้าเพราะว่าเก้าคือมาอยู่หลักร้อย อ่ะรอบนี้ผมอาจจะไม่เสนอเลขดับแล้วนะ <laughs> เออผมพาดับมาเอาเลขดับมาเสนอที่ไรชอบ เขาไม่ค่อยจะดับเท่าไหร่อืมดับงวดหนึ่ง งวดต่อไปมั้งจากเดินยาวๆดีๆนะเออดับสิบหน่วยเดินยาวๆโอ้โหยี่สิบกว่างวดแล้วมั้งผมดู <coughs> มาหลุดงวดนี้เลย อ่ะ <coughs> เก้านะครับ เด่นน่าจะอยู่ที่หลักสิบเหมือนเดิมเก้าศูนย์หนึ่ง มือผมสั่นแล้วนะครับเพราะว่าลมหนาว เสียงก็สั่นๆนิดนึงนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับสองวันแล้ววันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีกเนาะ แล้วที่ไหนหนาวบ้างเนี่ย สมุทรปราการหนาวแล้วนะครับอ้าวอีกสูตรหนึ่ง หลักแสนบวกด้วยหน่วยบนบวกด้วยหลักหน่วยล่างเนาะ ห้าบวก ศูนย์ได้ห้าบวกสี่ได้เก้าเอ๊ะตัวเลขชนกันแบบนี้ เก้า ศูนย์หนึ่งเอ๊ะ <laughs> เก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สามเขาจะมาไหมเนี่ยแบบเนี้ย อ่ะหรือเขาจะมาล่างไหม ล่างถ้ามองเก้าก็น่ามองหน่อยนะเออ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสองสูตรชนเก้าศูนย์หนึ่งด้วย เออเอาเข้าไป <laughs> เก้าศูนย์หนึ่งนะ ถ้าจับคู่ อ่ะมาจับคู่กันก่อน อย่าเพิ่งไปมองว่าจะมาแบบไหน อ้าวจับคู่ได้สิบห้าชุดเหมือนเดิมนะครับ เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม อ่ะ โอ้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่มองเห็นกันหรือเปล่านะ อืม เบิ้ลให้ก็แล้วกัน ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สาม อาจจะจางนิดนึงนะหมึกผมไม่ได้ไปซื้อใหม่เลยนะ ก็จะไปตั้งแต่เมื่อวานละ ดี อ่ะไม่ได้เดินไป ร้านสะดวกซื้อเนาะอ่ะ จับอีก หนึ่งเนาะสายหนึ่งก็จะมี เมื่อกี้สายเก้าสายศูนย์แล้วก็สายหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งอ่ะมีเลขเบิ้ลมาด้วยนะครับรอบนี้ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งมาหมดเลย หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับอ้าวได้อยู่ประมาณนี้ สิบห้าชุดนะครับ เก้ามาอีกแล้วครับรอบนี้ไม่ให้ดับนะ <laughs> แต่ว่าสูตรเลขดับไม่น่าจะมีเก้านะรอบนี้ไม่ดับนะครับเลขเก้าผมดูสองสูตรแล้วสองสูตรมันมีเข้าอยู่สูตรหนึ่ง สูตรที่ดับห้าดับเอาอยู่ สิบหน่วยดับเก้าไม่อยู่ นะรอบนี้เก้าไม่ดับ <laughs> จะมาหรือเปล่าอ้าว เก้าเก้าโอ้เบิ้ล เบิ้ลสามตัวเลยนะครับ รอบนี้มีเบิ้ลสามตัวเลยมีเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันชนกันเก้าศูนย์หนึ่ง สิบห้าชุดอ่ะพอมีเบิ้ลแบบนี้มันก็เหลือน้อยชุดลงนะ เนาะก็ เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า กับเก้าศูนย์ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นมาได้เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเลขตัวเดิมอ่าถ้าใครไม่ชอบก็ ตัดออกไป <laughs> หรือ มันไม่ค่อยซ้ำเหมือนหวยลาวนะหวยไทยนะ นานๆทีจะมาตัวเดิมนะหรือมาบนแล้วมาล่างเออมีได้แค่นั้นมาบนแล้วมาล่างอ่ะได้มีสิทธิ์ได้นะ แต่ว่ามาตัวเดิม มาตัวเดิมมีไหม มีหรือเปล่า ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยมานะจะสลับตำแหน่งกันมากกว่าเนาะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าออกไปแล้วครับศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นี่ก็นานๆทีมาเนาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันซ้ำเหมือนเดิมเลยอีกแล้วนี่ซ้ำนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าซ้ำครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งซ้ำครับ หนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ล หนึ่งสองหนึ่งสามโอ้มีซ้ำกันเยอะนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนาะ แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เลขซ้ำกันครับรอบนี้มีน้อยนะครับผม อืมลองมองดูว่าชอบตัวไหน เลขวิ่งตัวเดียวเมื่อวานถ้าเลขวิ่งตัวเดียวยังเดินต่อ เมื่อวานได้อะไรมาดูกันสิ ได้เก้าตัวเดียววิ่งเงินแสนที่เข้าเลขศูนย์ล่าสุดเนาะ อ่ะผมบวกไม่ผิดนะห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าเนาะ โอเคได้เก้าตัวเดียวรอบนี้สามตัวบนต้องมีเก้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า เก้าติด เก้าติดให้ตั้งแต่สูตรแรกเลยนะให้เมื่อวาน เก้า ตัวเดียว อ่า แล้วสูตรนี้ชนกันพอดีครับเก้า อ่า เมื่อกี้เอ่องวดเมื่อกี้ชนที่เลขศูนย์เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะตรงนี้มันได้ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งเนาะแล้วก็ตัวเดียวรอบที่ผ่านมาได้เก้าโอ้ยได้ศูนย์เออผิดได้ศูนย์ แต่รอบนี้ได้เก้านะก็ชนกันที่เลขเก้าก็ สามสูตรชนกันที่เลขเก้าเยอะที่สุดแล้วนะนี่ก็เก้าแล้วนะรอบนี้ก็มา อ่ะเก้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเก้าเด่น ตัวหนึ่งไว้ก่อน <laughs> สามสูตรคนละ คนคิดคนละรูปแบบกันนะครับเก้า เก้า เก้านะเก้ามาแล้วนะครับ เก้าอะไรแค่นั้นแหละเออก็ น่ามองนะเก้ารอบนี้ มาแรงนะครับ <laughs> เก้าอะไรดี สามสูตรมามีเก้า เพราะฉะนั้นก็มองเก้าไว้ก่อนถ้าสะถ้าสูตรนี้จับเข้านะ ยกเว้นว่า มันจะมาอะไรอีกถ้ามาสูตรเดียวเก้าศูนย์มีเก้าหนึ่งที่ยังไม่มาอ้าวเก้าศูนย์ออกไปแล้ว ก็ยังเหลือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเออไม่แน่นะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็น่ามอง นะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นี่ แล้วก็เอ้ยศูนย์เก้าออกไปแล้วเก้าเก้าเลขเบิ้ลอ่าหวยสัญจร หวยสัญจรก็ไม่แน่เหมือนกัน เก้า ไม่ออกนานแล้วนะครับเก้า เก้าเก้าอาจจะมา นี่เก้าให้มองเก้าไว้ก่อนเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามเนี่ยมันจะเหลืออยู่สี่ชุด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามเพราะว่าหนึ่งเก้าก็ตัวเดียวกันนี่แหละเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าลองกลับตัวดู อ่ะนอกนั้นก็ นอกนั้นก็ศูนย์ศูนย์ผมว่าไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะหนึ่งหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์ได้แต่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ออกไปแล้ว ถ้าจะมาหนึ่งสามอีกเป็นไปได้ไหมก็ไม่แน่เออ <laughs> เออหนึ่งสาม กับเก้าสามหวยสัญจรอ่ะหนึ่งสาม เก้าสามก็น่ามองล่างนะถ้าล่างนะ ถ้ามองแบบนี้นะถ้าล่างจะมาได้นะก็น่าจะเป็นหนึ่งสามมากกว่า สวยนะ <laughs> แต่บนผมมองที่เลขเก้าไว้ก่อนสายนี้เลย โอเค ก็ คลิปนี้ฝากชุด สองตัว บนรอบล่าสุดมาล่างตรง ก็บนมาแค่สูตรเดียวเก้าศูนย์ตรงนี้ อ่ะ ฝากไว้ให้พิจารณากันนะครับ งวดนี้ออกวันที่หนึ่งธันวาตรงกับวันศุกร์ วันศุกร์ผมเคยวิเคราะห์เข้าแล้วสามตัวรอบนี้เราต้อง อ้าว เราต้องมาแล้ว <laughs> เราต้องมาแล้วเริ่มมีความหวังแล้วนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะเดี๋ยวจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนจากจากทางช่องนะครับผม ขอบคุณสมาชิกที่ support ช่องครับอ่า เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ